ใต้เปิ้นจะตึงได้หันทีมงานอี่น้องปุยฝ้ายมะลิวัลย์ จะมานั่งผามเน่อตั๋วกู้ข้าง วันพูกมาซอในงานปุยฝ้ายมะลิวัลย์ ทีมงานเปิ้นนั้น มาคนวันคนวัน
แบ่งกั๋นคนวันคนวันเนาะ
แหละเนาะ
คัดเอาอย่างดีอย่างเด่น เจ้า เอามาเล่นหื้อม่วนอกม่วนใจ๋ 3 วันกับปี้น้องแม่อาย เอาโจ๋รมันเออะเป๋นเสียงปี่ เต๋มใจ๋กับมาตุกาลาม ได้กิ๋นได้ก๋านบ้านเฮายามนี้ เอาโจ๋รคนเฒ่าหาวออกเป๋นเสียงปี่ ตึงน้องตึงปี้ตี้มานั่งฟังซอ
เจ้า วันพูกก็แหมทีมงาน วันฮือก็แหมทีมงาน
ก็วันตี้ 5 ธวัช พัชรี วันตี้ 6 ปุยฝ้ายมะลิวัลย์
วันตี้ 7 เหรอ
วันตี้ 7 จะหาใผมานั่งผาม เอาใจ๋ปี้น้องจาวบ้าน จะเอาอย่างหนุ่ม จะเอาอย่างเฒ่า อย่างดำ อย่างเศร้า จะได้ใผมานั่งหา
เอ๊ะ วันตี้ 3 นั่นใผหา
จีมเป๋นซอวันสุดท้ายอ่ะ
ซอวันสุดท้ายเปิ้นได้หาแจ้งซอติดต่อมารอผ่อกั๋นลุ่มผาม เปิ้นว่าซอวันตี้ 3 สาวชัยปราการว่างามบ่ใบ้งามบอด บรรนุนสุขบ้านมันเป๋นของกิ๋นคนละ สุขในดงมันเป๋นของกิ๋นปอก เพราะว่าศรัทธาเปิ้นกึ๊ดใจ๋ฮอด ก็ได้ไปบอกมา
ได้ใผเนี่ยวันตี้ 3 ผ่องศรีเมืองพาน
ไปใจ้ใหญ่
ว่าใผ
วันตี้ 3 วันตี้ 7 วันตี้ 7 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ถูกแล้วเนอะ วันตี้ 3 ของงานน่ะ ก็คือวันตี้ 7 อ่ะ
วันตี้ 3 ของงาน
เออ
วันตี้ 7 วัน
วันนี้วันตี้ 5
วันตี้ 5
วันแรกของซออ่ะ
อ๋อ วันแรก ซอนี่มีวันตี้ 5 วันตี้ 6
แล้ววันตี้ 7
วันตี้ 7 โอ้ 3 วันก่อนก่ะ
3 วัน
โอ้ อย่างซอแต๊ซอว่า
ขนาดนั้นนะ
เอาใหญ่ๆ นี่
มันอย่างมาเต็มใจ๋แต๊ ปอยหลวงบ้านเด่นเฮาอ่ะ
ก็กะเดียวถ้าเฮาห้ามรายก๋านสองแผ่นนี้เสี้ยงหั้น แล้ววันพูกข่อยไปได้ห้ามแล้ววะ ไอ้ธวัช
บ่หื้อห้ามแล้ว บอกกับคณะศรัทธาเลย
ว่า
วันพูกเขาจะมาห้าม ห้ามนี้ ต้าเขาไว้เลยเนาะโอ้
ต้าว่าใดอ่ะ
บ่ต้องห้ามละ เขาห้ามมาวันแรกละ
โอ้ แล้วเปิ้นมาปอยหลวง เปิ้นบ่ห้ามกิ๋นห้ามตานห้ามรายก๋าน หื้อเปิ้นห้ามหยัง
โอ้ ห้ามไปอย่างอื่นก่ะ บ่เลยเตยหยัง
ก็ห้าม
มันก็ เฮามาวันแรก เฮาก็ห้ามต๋ามในใบฎีกาเนี่ย
เจ้า
มันก็ ถ้าเขามาวันตี้ 2 ตี้ 3 คือเขาห้ามไปอื่นแหละ
ห้ามหยัง
ห้ามไปก๋านอะ ต้นไม้เก๊าสะลมสะลี
โอ้ ไปว่าไปเลย
ห้ามไปก๋านน่ะ
ไปรายก๋านนะกะ
น่ะ พระเจ้าแวดวัดเนี่ย อ๋อ ห้ามไปเลย
ห้ามอย่างอี้ อี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าปอยหลวงบ้านเฮานี่เปิ้นถือว่าปอยหลวงปอยใหญ่แต๊ จ้างซอนี่นะ เปิ้นคัดเอาเน่ออ้าย
คัด
เออ
คัดอย่างใด
คัดตี้ใผมาเอามาเนี่ย บ่ใจ้ เปิ้นต้องผ่อละ บางคนเปิ้นหัน โอ้ ไอ้ธวัช อันนี้กาคน อันเนี้ยธวัช เมืองเถิน แม่อุ๊ยเปิ้นมานั่งฟัง บางพ่องก็ฮู้จักแล้ว บางพ่องก็ก่ำลังติดต๋าม อ้อ อี่แม่เกยหันก้าในสถูป อี่แม่บ่หันตั๋วแต๊มันสักเตื้อ เอามาหันบ้านเด่นวันเนี้ย
ในสถูปห้ามึงอะ ในยูทูบ
โอ้ ในยูทูบอะ
บางพ่อง โอ้ อันเนี้ยกาพัชรี จะได้ เอ๊ะ อย่างมาเหมือนน้องกุ้งไทยรัฐ
อันนั้น
มันคนเดียวกั๋นวะ
อ๋อ มันคนเดียวกั๋นนะกะ
คนเดียวกั๋นนะกะ
คนเดียวกั๋น
กุ้งไทยรัฐกับน้องพัชรีนี่นะ
เจ้า
เอา บางทีหันกั๋นในคลิป เปิ้นเล่นเป๋นเรื่อง เป๋นเรื่อง เป๋นกุ้งไทยรัฐว่ะ เป๋นลุงขี้เมาว่ะ
เจ้า
อ๋อ วันนี้นี่มาซอเนาะ
วันนี้นี่มาซอ
บ่ได้มาเป๋นกุ้งไทยรัฐเนาะ
อ๋อ บ่ได้มาเป๋นกุ้งไทยรัฐ เจ้า
นะครับ ได้หันกุ้งไทยรัฐ อี่แม่จ้างผ่อเนาะ ในโทรศัพท์หั้นนะ
บางตี้เนาะ
เป๋นเรื่อง เป๋นเรื่องนะ
ก๋านงานบ้านเฮานี่เปิ้นต้องคัด จ้างซอวันแรกนี่ใผ อย่างน้องพัชรีนี่ เปิ้นถามว่าซอนี่เอาบางคนนี่ โอ้ เอาจ้างซอหนุ่มๆ เอาจ้างซอหล่อๆ เอาจ้างซองามๆ แต่บางตี้นี่ปุ้น บางตี้นี่จ้างซอหนุ่มเปิ้นบ่ค่อยได้ เอาจ้างซอเฒ่าๆ แต่ส่วนมากนี่จ้างซอรุ่นป้อครูแม่ครูบางตี้นี่นะ เปิ้นก็ได้จากไป เปิ้นได้เสียชีวิตไปพ่อง อย่างน้องพัชรีนี่ตันอยู่ตวย อย่างสมัยแต่ก่อนแรกๆ เข้ามาแต๊ๆ นี่อยู่ตวยคณะศรีสมเพชร
สมัยนั้น
เจ้า ป้อครูบุญทาพักผ่อนเนาะ อยู่กับป้อครูบุญทาพักผ่อน ป้อครูบุญทาพักผ่อนก็ต๋ายอี้นะ เลยย้ายไปอยู่ตวยป้อเก๋า ทีมงานละครซอเก๋าตวม อยู่ตวยป้อเก๋าแม่ตวมได้แหมบัดสักเมินสักนานเต้าใด หัวหน้าทีมงานป้อเก๋าก็ต๋าย
ป้อเก๋าก็ต๋ายไปเลย
ป้อเก๋าก็ต๋ายเนาะ
จากนั้นต้องย้ายคือ
ย้ายมาอยู่กับแม่ครูลำจวนเมืองป๊าวอี้นะ อยู่กับแม่ครูลำจวนเมืองป๊าวแหมบ่เมินบ่นาน แม่ครูลำจวนเมืองป๊าวก็ต๋ายแหม
โอ้ ต๋ายแหม มึงย้ายหลายคณะเนาะ
โอ้ แล้วก็ย้ายแม่ครูลำจวนเมืองป๊าวต๋ายแล้วแม่ถูกได้ย้ายไปอยู่กับป้อครูบุญศรีรัตนังอี้เนาะ อยู่กับป้อครูบุญศรีรัตนังแหมบ่เมินบ่นาน ป้อครูบุญศรีรัตนังก็ต๋ายอะ
โอ้ โอ้ ต๋ายแหม มึงได้ย้ายคณะ
ได้ย้ายคณะมาอยู่ตวยธวัช เมืองเถิน
โอ้ หาปันต๋าย มึงบ่ต้องมาอยู่ถาวร มึงมาอยู่ชั่วคราวปอ ปุ้นไปอยู่ตวยปะจูขี้เมี่ยงปุ้น
จูขี้เมี่ยงนะ กูดห้องเปิ้นมีอ้ายมัน
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีเจ้า
น้องคำบาน น้องคำบาน เบิดแม่ตอนน้องคำบานก็ซอเนาะ อ๋อ วันนี้น้องคำบานนี่เสียงเปิ้นยังแก้วนี่เนาะ ปัดโธ่ ใสฟิ่งฟิ่งอะ เจ้า ฟังน้องคำบานซอนี่มัน
โอ้ ลูกหลานพี่น้องบ้าน
ม่วนอกม่วนใจ๋ เบิดหื้อน้องคำบานซอนักๆ
ก๋านกิ๋นก๋านตานนี่ปอยหลวงปอยลามนี่บ้านเฮานี่ฟังซอเต็มตี้ สวัสดีเจ้าคุณแม่ ครับ โอ้ อะหยังน่ะ โอ้ แม่แหมแล้ว
แม่เอาหยังมาหื้อ
โรงทานเนาะแม่เนาะ
เอา ขอบคุณเจ้า ขนมคาราบาว
ฮะ ไปแจกคาราบาวจะใด
อ๋อ ขนมเขาควาย ข้าวต้มเขาควายอะ อ๋อ ขนมคาราบาว
ขอบคุณเจ้า ข้าวต้มคาราบาว
ขอบคุณแม่หยัง
แม่หยัง แม่อาม อ๋อ หมู่ 2 ปี้น้องหมู่ 2 ป่าบง
แม่อาม
แม่อามตำบลมะลิกาเนาะแม่เนาะ
แม่อามแม่อาม
เจ้า
แม่อามหมู่ 2 เนอะ
เป๋นเจ้าศรัทธาบ้านเฮาตวย
นี่ ได้ข้าวต้มข้าวควายมาตวยนี่ เปิ้นห่อแบบบ่าเก่าตองก๋งมาตอกนี่
เจ้า ขอบคุณนะเจ้าเนอะ เอาแหมใหม่เจ้า จังปี้
เสียท่าข้าวป้างแก่นน้อยไปหน่อย
ฮะ
แม่อามเนอะ
แม่อาม
กะจ้างซอมีตวยกั๋น 3 วัน วันแรกเอาพัชรีมานั่งผาม ละกะวันตี้ 2 อี่น้องปุ๋ยฝ้ายกะมาลีวัลย์ ละกะวันตี้ 3 สาวไชยปราการมานั่งนี่ ทีมงานอี่น้องวิไลกะไชยปราการ พร้อมจ้างไม้จ้างปี่ จะมาเอาใจ๋ละศรัทธาน้องปี้ หื้อศรัทธาบ้านเด่นได้ฟังซอตึง 3 วัน
เจ้า แม่นแล้ว
3 วันไปเลย เยียะหยังมีหลายกะเยียะหยังมีนัก บ้านเฮาเปิ้นกิ๋นตานบ้านหยังเป๋นดี ใค่ถามพัชรีคนงามเป๋น 3-4 วันนับได้เป๋น 5 วันตี้ 3 จบวันตี้ 7 เปิ้นแป๋งสร้างสำเร็จละอะหยังกั๋นจ้า จี เมื่อพัชรีบ่ออกมา
จะได้กิ๋นตานตวยกั๋นจ๋นหมดแหวรรณกรรมโน้นสมโภชฉลอง ปี้น้องศรัทธาว่าต่างบ้านต่างจอง จะได้ฉลองจ้วยกั๋นงานวัดเปิ้นว่าปอยหลวง ปอยแหลม ศรัทธาวงศ์วานจะมาหลายมานัก กิ๋นตานได้หลั่งไหลคัดแม่วัดแม่ตุ๊งการาม
เปิ้นกิ๋นเปิ้นตานอย่างล้ำเหลืออย่างจัดงานแต๊
เปิ้นได้ฉลองปอยหลวงกุฏิ บ่ได้อุพีบ่มีงานมีก๋าน ศาลาปฏิบัติธรรม และถวายตี้ดินได้สร้างเสนาสนะในวัดในวาตี้ปี้น้องศรัทธาบ่ปากั๋นคัดค้าน จีมแลเนาะ
จะได้กิ๋นตานตังเสนานะจ๊ะ
เสนาสนะ
จะได้กิ๋นตานตังเสนาสนะ เป๋งไว้สัปปะหลายหลัง มาผ่อตังงบประมาณนะกะเฮาจะห้ำเป๋นข้อเป๋นข้อ ผ่อเอาเต๊อะกะน้องพัชรี ปอขยายความหื้อคุณแม่คุณป้อ ศรัทธาตี้เปิ้นมานั่งผ่อ อี่แม่อี่ป้อเปิ้นก็มารอฟัง เนี่ย มันรอฟังอย่างซอจะห้ำมาอย่างพ่องวันนี้นะ เปิ้นกิ๋นเปิ้นตานก็ตึงสี่หมู่บ้าน เปิ้นจะตานนี้ก็บ่หยัง ตี้เปิ้นแป๋งไว้ยังข่วงแก้วตังสาม มีตึงแจ้งหลัง มีตึงแจ้งหน้า มาตุการามเปิ้นจะตานอะหยังของคุณลุงคุณนา จีมและน้ำ
เปิ้นจะได้กิ๋นตานตึงคุณลุงคุณน้า ปู่ลุงแม่ป้าและศรัทธาร่วมใจ๋ ตี้ปี้น้องได้สร้างถวายเป๋นจตุปัจจัยตวยกั๋นครบถ้วน จะได้กิ๋นก็ตานไป ศรัทธาวงใหญ่เปิ้นได้มีส่วนร่วม ปี้น้องว่าหายห่วงหายห่วงตี้เปิ้นได้มาฮ่วมทำบุญ
หายห่วง หายห่วง
เจ้า บ่าเดี่ยวเปิ้นสร้างไว้เป๋นหกเป๋นเจ็ด และได้สำเร็จบรรลุลายหายสูญ มันกิ๋นมันตานได้สร้างผลบุญ สมทบทุนแผวปี้น้องจาวบ้าน บ่าเดี่ยวเปิ้นได้สำเร็จเสร็จก๋าน และงบประมาณสร้างไปหลายลำ
รวมกี่อย่างกี่อันอะ
จิม เจ็ดอย่างก่อนนั้น
โอ้ แป๋งไว้เจ็ดอย่างเจ็ดอัน ตี้ได้แป๋งสร้างเป๋นนักเป๋นหลาย งบก็ประมาณปัจจัยจะเสี้ยงไปหลาย มันจะเสี้ยงไปนัก สูมาบอกก็เจ็ดอย่างเจ็ดอันนะ เต๋มใจ๋ละบ่นานธวัช เลขนี้มันตึงงามแต๊ตัก 377 มันก็หังตึงดี จัดงานวันตี้ 3 เถิงวันตี้ 7 เนาะ และฉลองเสนาสนะเจ็ดอย่าง อี่แม่ว่าอะ 77 งามก่อ หรือว่า 377 แม่ว่าอะ วันตี้ 3 จ๋นเถิงวันตี้ 7 ตี้เปิ้นแป๋งสำเร็จก็เจ็ดอันกับกั๋น มาผ่อกั๋นตังในรายก๋าน เปิ้นจะแป๋งอะหยังตังใหญ่ตังน้อย ตี้เปิ้นแป๋งในมาตุการาม เป๋นความสำเร็จของป้อหนานป้อน้อย จีมก็ปอแจ้งหื้อฟัง
บ่าเดี่ยวเปิ้นได้สำเร็จเรียบร้อย ป้อหนานป้อน้อยได้พร้อมใจ๋กั๋น ตี้เปิ้นได้สร้าง ตี้เปิ้นได้ทำ มีนี่หลายอัน รายก๋านตี้นี่ ปายบ่ปอสร้างกุฏิสงฆ์เป๋นทรงล้านนาประยุกต์เนอปี เปิ้นได้สร้างไว้ตี้นี่ก็เสี้ยงหลายหมื่นหลาย
มาลังอันนี้ก็ เจ้า อันนี้อะเนาะ ทรงล้านนาประยุกต์โลนี่
กุฏิสงฆ์ทรงล้านนาประยุกต์ จะอู้จ๋นสุดสำเร็จในก๋าน ปายบ่ปอศรัทธาวงศ์วาน ซื้อตี้ดินถวายจัดสร้าง วัดมาตุการามแม่อาย ปี้น้องญิงจายว่าเสี้ยงไปแหม 1 ล้าน
กุฏิสงฆ์นี่ล้านเดียว
บ่ใจ้จะได้ซื้อตี้ดินตวย
อ๋อ มึงก็เอาเป๋นอย่าง เป๋นอย่างกะ โอ้ย สับสนเนี่ย
อ๋อ ว่าไป
น้ำบ่นองขอนมันบ่ยึ่ง รายก๋านตี้นึ่งสู่มาอู้บนผาม สร้างกุฏิสงฆ์มานึ่งหลัง เป๋นทรงล้านนาประยุกต์
เจ้า 7 ล้าน
ประยุกต์ ประยุกต์อะ
ประยุกต์
อ๋อ เป๋นทรงล้านนาประยุกต์ สูง 14 เมตร ยาว 28 เมตร กว้าง 19 เมตร ก็ตึงงามตี้สุด
แม่นแล้ว
เปิ้นฮ้องทรงล้านนาประยุกต์ งบประมาณจะเสี้ยงไปกี่พัน
โห ไปเป๋นพันจะได้อ้าย
เท่าไหร่
หลายล้านกะ
มันเป๋นหลังใหญ่กับมันเป๋นหลังกว้าง มาผ่อแจ้งหน้า ไปผ่อแจ้งหลัง ผ่อคันไดขึ้นไปตึงงาม อารามอาคารตี้นี่ งบประมาณเปิ้นว่ากุฏิของหลังนี้จะเสี้ยงเต้าใดกั๋นนี้ จีบและนำ
แป๋งทรงล้านนาประยุกต์ อู้จ๋นสุดงบประมาณจัดหลาย 7,500,000 ป้อจาย 60,000 ป๋าย 2,800 บาท 32 ก็พอดีน้องพัชรีว่าสำเร็จเด็ดขาด เสี้ยงไปจัดหลายจัดมาก ศรัทธาเปิ้นฮอมแผวเงินบาทเงินใบ
จัดงานวันตี้ 3 เถิงวันตี้ 7
เจ้า
ฉลองเสนาสนะเจ็ดอย่าง อันนี้เสี้ยง 7 ล้าน
กุฏิล้านนาประยุกต์ อู้จ๋นสุดเสี้ยงไปจัดหลาย 7,560,000 ป้อจาย 2,832 บาทถ้วน
ดู
พร้อมใจ๋แผวปี้น้องแอลแอได้สร้างวัดสร้างวาสำเร็จล้วนๆ
7 ล้านป๋ายเน่อศรัทธาเน่อ
แลเนาะ
งบประมาณเสี้ยงไป 7,522,832 วันนี้ได้สองได้มอง ได้กุฏิเป๋นล้านนาประยุกต์ งบประมาณมาตึง 7 ล้านป๋าย มันก็ตึงงามตี้สุด
เจ้า
เฮาได้มาผ่อล้านนาประยุกต์ เปิ้นมีลวดลายไทย
แม่นแล้ว
นี่
งามตึงตังบนตังลุ่มนะไอ้
กะกุฏิสงฆ์สร้างไปเรียบร้อย อย่างตี้สองจะซื้อตี้ดินถวาย ปี้น้องกะตำบลแม่อาย ศรัทธาตำบลมะลิกา มาเต๊อะ มาเต๊อะ ฮอมปัจจัยกั๋นมา จะซื้อตี้ดินถวายวัดแห่งนี้ จีมอันเป๋นตี้ดินมันจะมีแจ่งใด
ซื้อตี้ดินถวายวัดปี้หลายน้องฮักเป๋นศรัทธาพร้อมใจ๋ อยู่หมู่ 6 ตำบลแม่อาย ศรัทธาญิงจายเสี้ยงไปเป๋นล้าน ซื้อตี้ดินละถวายแต๊กา ปี้น้องแอวแอใผก็อวดก็อ้าง แหมน้อยเปิ้นจะได้กึ๊ดได้สร้าง บ่เป๋นก๋านคัดค้านสักอัน
อันตี้ดินนี่ตังใดป้อ
ตี้ดินนี่ตังใดบ่ฮู้เน่อ
ตี้ดิน อ๋อ ตังหน้า
เปิ้นถวายตี้ดินนะจ๋ำนวนนึ่งแปลง ได้จัดแจ๋งว่าตังหน้าตังหลัง เนื้อตี้เปิ้นได้ซื้อไว้ 3 งาน 14 ตารางวา ดังอั้นอยู่หมู่ตี้ 6 ตำบลแม่อาย ศรัทธาพร้อมใจ๋ซื้อถวาย 1 ล้าน
ได้ 3 งาน แจ่งตังใต้นี่ก่อป้อ
แลเนาะ
เป๋นตี้ดินวัดเฮาบ่ปอกว้าง เลยรวมปัจจัยจะซื้อถวาย บ่ว่าศรัทธาแม่อาย ศรัทธามะลิกา ตึงน้อยตึงใหญ่ เอาเต๊อะกะตี้ดินมันมี ไปผ่อละมันตกแจ่งใต้ ได้มาเปาะมันกะปอใหญ่ จะได้เป๋นวัดนะ เป๋นวัด
เจ้า ซื้อไว้หมู่ 6 นี่ไปบ่ปอ หมู่ 9 ผู้ก็ได้ซื้อไว้นะ
เข้าท่า เข้าท่า ผ่อตังในมันก็มีกุฏิ มีอุโบสถ มีพระวิหาร เวลาบ้านเด่นจะจัดก๋านจัดงานมาตุการาม ใค่หื้อมันกว้าง เลยเอามาเพิ่มแหม 3 งาน งบประมาณตกไปเป๋นล้าน
เจ้า
จีมสาธุอนุโมทนา
ไปบ่ปอเป๋นศรัทธาร่วมสร้าง ตึงบ่หื้อคัดค้านนักแหนา บริจาคซื้อไว้แหมกา เขตตำบลมะลิกา ตกตี้หมู่ 9 ซื้อไว้ตึง 3 ไฮ่ 3 งาน ศรัทธาวงศ์วานตึงคนหนุ่มคนเฒ่า บริจาคตี้ดินตกตี้หมู่ 9 เขตตำบลมะลิกา
จ๋ำนวนหนึ่งแปลง
เจ้า
เนื้อที่ 3 งาน 14 ตารางวา
3 ไร่และ 3 งาน ศรัทธาวงศ์วานบ่หื้อมีปัญหา เปิ้นตึงได้กึ๊ดประเมินราคา ตกมาบอกหื้อเน่ออ้าย 750,000 เหมือนกั๋น งบประมาณเปิ้นจัดสรรไว้ จีน
เดี๋ยวก่อน อ๋อ เป๋นว่า
อ๋อ อย่าง ซอแยะ ซอแยะ อย่าปูเก่าอะ
ตี้ดินนี่เปิ้นมีหลายแจ่ง
หลายแจ่งก้า
เฮาก็นึกว่าเปิ้นมีตี้เดียว ตี้สามงาน บ่ใจ้
สามงานนี่คือตังเพ ตี้เปิ้น ตี้บ่าเดี่ยวนี้ก็คือว่าบ้านเฮานี่ตกตี้หมู่
มีหมู่ 5 หมู่ 9 หมู่ 6
เนาะเจ้า แล้วหมู่ 9 ตี้ป่าบงใต้ปู้น เปิ้นจะซื้อไว้ตี้หั้นตี้ก็คือจ๋ำนวน 3 ไร่ 3 งาน
เอาสามงานหมู่ 6 นี่มีแจ่งใดป้อ
แจ่งใด อ๋อ แจ่งนี่
แจ่งใต้นี่คือ 3 ไร่
เจ้า
3 ไร่ เออ สามงาน แจ่งใต้เนี่ย สามงาน ตกหมู่ 6
แม่น
แล้วก็ไอ้ 3 ไร่
สามงานนั้นตกหมู่ 9
3 ไร่
3 ไร่ก่อนนะ
อยู่ตางเดียวกั๋นเนี่ยกะ ไปตางหน้าเนี่ย
อ๋อ เพราะว่า อ๋อ มันเป๋นเขตตำบลติดต่อเนาะป้อเนาะ แม่นก่อเจ้า อ๋อ เขตตำบลติดต่อระหว่างตำบลมะลิกากับตำบลแม่อายกะอ้าย
อันนี้อู้เถิงนอกฮั้วไปปู๊นแม่นก่อป้อ อ๋อ เป๋นตี้วัดหมดเลยกาบ่าเดี่ยวเนี่ย
เจ้า
เป๋นตี้วัดหมดเลยกา
อ๋อ หมด หมด
อ๋อ
ตี้วัดปะกะ ตังนอกปะ
<laughs> เป๋นแต่ว่า 3 ไร่ 3 งาน
เจ้า สองตี้นะ
แหมอันนึ่งสามงาน
เจ้า
แหมอันนึ่ง 3 ไร่ 3 งาน
เจ้า
โอ้ นักโลนี่
นักกะ
กว้างเหลือกว้างลื่นโลนี่
เจ้า เพราะว่าบ้านเฮานี่ตกเป๋นสองหมู่บ้านรวมกั๋น เออ สองตำบล สี่หมู่บ้านเนาะแม่เนาะ
ดูต่างละ ดูต่างละ
เจ้า
ดูต่างเอาหมาเอาแมวมาป่อย
บัดว่าไปเลย
มันกว้างดิ
ดูต่างจะได้แป๋ง จะได้สืบต่อไปอีกอะ
เออ
ใผไปเอาหมาเอาแมวมาป่อยอย่างวัดบ้านอ้ายยั่วๆ เยียะๆ อะ
มันกว้างล้ำนะ อี เจ้า มันใจ๋ใส่บ่ทั่วบ่เถิงนะ มันอิดพระสมุ
พระสมุ
พระสมุก็บ่จะค่อยได้อยู่
โอ้
กิจนิมนต์ต้านซะเป๋นพระนักเทศน์ดังไปทั่วประเทศไทยเนี่ย เบิดไปเหนือไปใต้ละ ใผจะมาเผี้ยวมากวาด
เปิ้นมีคนดูแลกะอ้าย เปิ้นก็แบ่งกั๋นกับคณะกรรมการ คนตี้จะมาดูแลเนี่ย บ่ใจ้ว่า โอ้ วัดกว้างบ่กว้าง หื้อพระสมุเปิ้นดูแลคนเดียวมันก็บ่ได้ ปี้น้องมันต้องจ้วยกั๋นหมด ก่อนมาอั้นเปิ้นจะไปเป๋นวัดเด่นวัดดังจะใด
เออ เนาะ เฮาก็อิดต่างพระสมุแล้วก็ซื้อ เจ้า พระสมุติ๊กๆ อะ กว้างไปติ๊กๆ อะ
ซื้อไว้ก่อน อ๋อ ซื้อไว้ก่อน เมื่อศรัทธาพร้อมกั๋น ศรัทธาพร้อมใจ๋นี่
อะหยังกะตุ๊ เจ้า อะหยังกะตุ๊เนี่ย เฝ้าโต๊ะ เฝ้าตั่ง เฝ้าเต็นท์ เฝ้าถ้วย เฝ้าจ๊อนกะตุ๊เนี่ย
ก็ธรรมดา
หมาแมวก็มาหื้อตุ๊เนี่ย แล้วตุ๊มันจะได้อยู่จ้ะ
ตุ๊ใจ๋ดี
มันอิดจ้ะ
บ่ได้อยู่กับป้ออาจ๋ารย์ ป้อแกวัดอยู่ลูก
เนาะ เอา จ้วยกั๋น
เจ้า
ได้มาก่อนก็ตึงดี
เจ้า
ครับ วันหน้าวันต๋าจะสร้างจะแป๋งอะหยังมันก็ประโยชน์มันก็ตกอยู่กับบ้านเฮาเนาะ
ประโยชน์ก็ตกกับปี้น้องบ้านเฮานะกะ
มันเป๋นของส่วนรวม
เจ้า แม่นแล้ว
ของ
อันนี้แค่สามอย่างอยู่นะอ้าย
บ่เสี้ยงเตี้ย
บ่เสี้ยงเตื้อ
กุฏินี่ล้าน 7 ล้าน
กุฏินี่ 7 ล้านป๋าย ซื้อตี้ดินตังนอกนี่
ห้าแหมล้านนึ่ง
ล้าน ลำไว้ตี้หมู่ 9 ติดกั๋นนั่นแหม
8 ล้าน 9 ล้านละ เอา ปัดโธ่ มะลิกาแม่อายนี่เขายังมารวยกั๋นนะ
โอ้ เปิ้นรวย เปิ้นมีสวนส้ม
อ๋อ <laughs> ฐานะเศรษฐกิจก๋านก๊าก๋านขายมันดี
สวนส้มลอ สวนหอมลอ ตังแม่อายเมืองฝางเนี่ยเนาะแม่เนาะ บะม่วงลอ ลิ้นจี่ลอ
อี่แม่ ป้อจ้างซอจะซื้อส้มปิ๊กบ้านตี้ไหนลำๆ บอกกั๋นกำเนาะ
เจ้า
จะซื้อปิ๊กบ้าน ครับ วันก่อนไปซอเมืองพาน
เจ้า
แล้วก็ต้านรองเจ้าคณะวัดอารามหลวงเนี่ย ครับ ต้านไปเป๋นเก๊าประธานปู๊น แล้วเปิ้นขนส้มเอาไปแจกตังเมืองพาน มันลำดี
เจ้า ก็เดี๋ยวก็แวะถามเปิ้นฮะกะ
ส่วนไหนตี้ลำอี่แม่บอกกำเนาะ ครับ จะได้ไปซื้ออ่ะ
เจ้า
นะ อี่ป้อจกละ อ๋อ บ่ใจ้สัก
ใจ้ กำ จะได้
เอาใหม่ จ้างปี <laughs> อี่ป้อก็ลุกบ่ได้ <laughs> อย่างตี้สามผ่านไป แค่สามอย่างนี่ 9 ล้านแล้วนะ
9 ล้านป๋ายละ
เป๋นตะว่าตี้ดินก็มันมีสองตี้ ศรัทธาน้องปี้ก็เปิ้นฮอมมาปัจจัย มีตึงสามงาน มีตึงสามไฮ่ ตกอยู่แจ่งใต้หมู่ 6 หมู่ 9 ตึงมะลิกา ตึงแม่อาย จ้วยกั๋นหมด ตึงลูกตึงเต้า กับผ้าป่าก็จะเข้า และกฐินก็จะเข้า ป้อแก่แม่เฒ่าก็ฮอมคนใบคนใบ
เปิ้นฮอมกั๋นหมดไอ้เอ้ย
ได้ 9 ล้านป๋ายแล้วเนาะ แล้วละก็อย่างตี้สี่ พัชรีปอบอกหื้อเข้าใจ๋ เปิ้นจะตานละฉลองอันใด ตังนอกตังใน อันใหญ่อันน้อย อย่างตี้สี่มันจะคืออะหยัง ขอหื้อคนงามบอกหื้อเรียบร้อย จีมีอะหยังฮู้บ่ฮู้
เปิ้นได้จัดแจ๋งแป๋งอย่างตี้สี่ ศรัทธาน้องปี้ใผก็ฮู้ก็หัน บูรณะศาลาปฏิบัติธรรม กัญจนากิติวัฒน์ วรคุณานุสรณ์ แน่นอนใผก็อู้จ๋นชัด ก๋านงานเกิดขึ้นยังวัดเปิ้นได้ปฏิบัตินามากมาย ศาลาปฏิบัติธรรม
อ๋อ นี่เฮา
กัญจนากิติวรคุณานุสรณ์
บูรณะ บูรณะ เจ้า แป๋งใหม่หื้อมันใหม่ มันชำรุดทรุดโทรม
บูรณะเปิ้นว่าศาลา สร้างขึ้นมาเสี้ยงไปจัดหลาย 400,000 ก็ตึงบ่ปาย จะบอกกับป้อใจ๋ได้อวดได้อ้างปี้น้องศรัทธา ใผบ่มีกิ๋นแหนงเสี้ยงไปแหม 400,000 แหมซ้ำ
ดู 10 ล้านแล้วนะ
จี
โอ้
มเลยเนาะ
บารมีก็ตังพระสมุ ตี้เปิ้นไปจุกิจนิมนต์กั๋นหลาย ญาติโยมต่างได้เลื่อมใส ไหลมาอุปถัมภ์อุปัฏฐาก ยามว่าท่านมีกิ๋นมีตานนะ ได้ศรัทธาโยมญาติมาฮอมคนบาท 20 บาท 100 บาท พ่องกิ๋นข้าวนึ่งคาบ บ่ฮอมสักบาทก็มี
ไผ
จ้างปี้ <laughs> เป๋นปารมีตังพระสมุ กิจนิมนต์เปิ้นตึงกว้างตึงไก๋ จื้อเสียงทั่วประเทศไทย ลูกศิษย์ลูกหาจะหลั่งไหลมาต้อม จ้วยกั๋นแป๋งวัดแป๋งวามาตุการาม อันใดก็เด่นพร้อม จีมได้บูรณะศาลา
มีวัดมีวาละมีศาสนาพุทธ บ่หื้อชำรุดบ่หื้อมุดสูญหาย เพราะว่าต๋นเจ้าไปในศรัทธายิ่งใจ๋ได้เลื่อมใสกราบ บูรณะศาลาปฏิบัติธรรม มีก๋านมีงานมาจ้วยกั๋นเด็ดขาด เพราะว่าเป๋นต๋นเจ้าอาวาสมีความสามารถมากมาย
ศาลาปฏิบัติธรรมนี่
เจ้า
อันไหนป้อ นี่ก่อ ใจ้ก่ะ มันมีตังใดนะ
บูรณะศาลาปฏิบัติธรรมเปิ้นได้จัดหามาเสี้ยง 400,000 ปาย จะบอกแผวศรัทธาญิงจาย บูรณะก๋ำแปงแหม 66 ห้อง
โอ้
ศรัทธาใผบ่ได้กิ๋นเอง เปิ้นได้จัดแจ๋งและแป๋งไว้พร้อม
ก๋ำแปงแวดสี่ด้านนี่นะ
66 ห้อง
ใผไปนับอะ
แลเนาะ
มีตึงศาลาก๋ำแปงได้จัดได้แจ๋งแวดหน้าแวดหลัง จะแป๋งหื้อมันดีมันงาม ศรัทธาแม่อายเฮาจะจัดงานใหญ่ จ๋ำเป๋นได้หางบประมาณ เฮาก็มาจ้วยฮอมกั๋นไว้ แป๋งก็หื้อมันใหม่ ปอยหลวงบ้านเฮาจะมีงาน แป๋งพร้อมกั๋นนะเนาะ มันจะได้ตานพร้อมกั๋นเนาะ อ๋อ ถ้าได้ศาลาใหม่ ได้กุฏิใหม่ มาผ่อกำแปงแวดหน้าแวดหลัง ชำรุดทรุดโทรม กั๋วมันบ่ปองาม เลยหางบประมาณเอามาแต่งมายอง บัดเดี่ยวก็ตั้งงบประมาณ เปิ้นแป๋งกำแพงสี่ด้านแวดล้อม จีบ 400,000 ปอดี
จ๋ำนวนเปิ้นว่า 66 ห้อง แป๋งก๋ำแปงแวดล้อม ตึงบ่ได้กิ๋นแหนง เสี้ยงงบประมาณไปตึง 100,000 ศรัทธาจัดแจ๋งว่าดีเหลือขนาด ปายบ่ปอแม้ผ่อมาดู ซุ้มประตู๋ยังหลุยังขาด ศรัทธาจะเลื่อมใสสะอาดร่วมบริจาคเงินนาทอง
เอ้ย นี่ถ้าเฮาซื้อก้าสีก็หื้อป้อแก่วัดป้ออาจ๋ารย์มาจ้วยกั๋นตานี่มันจะบ่เถิงแสนนะ
ปายบ่ปอปี้น้องมาดู ซุ้มประตู๋กั๋วว่าจะมอง
ซุ้มประตู๋แหม
ศรัทธาต่างไหลเนืองนอง มาจ้วยกั๋นกึ๊ดกั๋นสร้างบูรณะซุ้มประตู๋ เสี้ยงก็แหมหลาย 120,000 ปายเน่อปี้จันทร์ จี บ่ใจ้บ่ดายเต้านั้น
บูรณะก๋ำแปงวัด 66 ห้องนี่หมดไป 100,000 แป๋งกะก๋ำแปง มาแป๋งผ่อแผวตังหน้า ซุ้มประตู๋มันก็เก่าเต็มตี้ เมินนานหลายปี๋ สมัยคุณลุงคุณป้า จะหื้อเปิงกับวัดกับวา จะแป๋งหื้อใหม่ก็หื้อมันเหมาะมันงาม
บูรณะซุ้มประตู๋ เสี้ยงไปแหม 120,000
แม่นละ มันเป๋นวัดเดิม มันเป๋นวัดเก่า เจ้นป้อแก่แม่เฒ่า เจ้นป้อน้อยป้อหนาน อยู่มาเหินเมินนาน จ๋ำเป๋นได้แป๋งตี้นี่ แป๋งหื้อมันเหมาะ แป๋งหื้อมันดี ต๋ามงบประมาณก็ 120,000 ยามนี้ จีบูรณะขึ้นมา
ซุ้มประตู๋ 120,000 ใจ๋บานใจ๋จื้นเป๋นนักเป๋นหนา และได้สร้างแถวศาลา กองอำนวยก๋านจะบ่กู้เฝ้า ความสูงเปิ้นว่า 7 เมตร ยาว 8